ดอกแรกแหกหมานครับผม อีกดอกครับ อีกสองดอกครับ อีกดอกครับผม อีกครับผม ดอกงาม ดอกงามพี่น้อง สองดอกครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ลุงป้าน้าอา ทุกคนทุกท่านครับ หรือว่าเอฟซีในประเทศและก็ต่างประเทศครับผม ครับ วันนี้ก็มาพบกันในวันที่ 4 ตุลาคม 2567 ครับ ครับ วันนี้พ่อบอมเตกับพาเดินทางเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าแล้วครับผม กับหมายเก่าหมายเดิมครับ มาทางบ้านหนองจอง ฮ่องไฮ ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับ แต่ว่ามื้อนี้ข้ามมาทางโนนทองครับผม เขตบ้านหนองแปน ตำบลห้วยข่าคือเก่าแล้วครับผม ข้ามไม้ ข้ามห้วยไปทางบ้านโนนทองครับผม ก็ไปลุ้นนำกันเบิ่งครับ ว่าสิหมานเห็ดหยังแหน่มื้อนี้ ไปครับผม ดอกแรกแหกหมานครับผม ก่อแดงแกงหวานครับ ดอกงามๆครับผม ดอกที่สองครับผม ก่อแดงคือเก่าครับ ดอกตอเอคือเก่าครับ ดอกที่สามครับผม ใบตองปกครับผม อุ้ย ดอกนี้พี่น้อง ดอกนี้ใหญ่งามเลยครับ สีแดงดีครับผม อีกดอกครับ แดงกอคือเก่าครับผม อีกดอกครับ โอ้ แดงแกงหวานคือเก่าครับผม อีกดอกครับผม พี่น้อง สองดอกครับ แต่ว่าดอกบ่ทันใหญ่ครับผม อีกดอกครับ ตอเอคือเก่าครับผม ใหญ่บ่ทันครับผม <laughs> พี่น้องมาหาหลายครับ อีกดอกครับ โอ้ย ดอกนี้ขาพี่น้อง อุ้ย ขาอีเลิกหลายครับผม จีบตัดขาพุดเลยครับ ดอกงามหลายครับ โอ้ นกน้อยครับผม ขาลายครับ ขาลายอีกดอกครับ ยังแกงไหนอีกครับ อ้าว ขาหักพี่น้อง ขาลายอีกคือเก่าครับ อีกดอกหนึ่งพี่น้อง ขาลาย ดอกงามงามพี่น้อง ดอกนี้เฒ่าแล้วบ่ เอ้า ยังแกงได้อยู่ครับผม บ่ทันเฒ่าครับ เผิ้งไข่ดอกใหญ่ๆ ครับผม อุ้ย ขาพี่น้อง งามๆ ครับ แกงหวานๆ ครับผม ไข่อีกดอกครับผม ดอกงามๆ เลยครับ อุ้ย ขาพี่น้อง สวยๆ ครับ อีกสองดอกครับ พี่น้อง อุ้ย เอาซ่อนที่ขาเพิ่นครับ จังได้จังอวบ ขาวๆ ครับ <laughs> ขาใหญ่ครับ อีกดอกหนึ่งครับ โอ้ย สองดอกครับผม ก่อแดงอีกดอกครับผม งามๆ ครับ อีกดอกครับ ก่อแดงคือเก่าพี่น้อง ดอกสวยๆ งามๆ พ้ออีกดอกแล้วครับผม ครับ แดงแล้วครับผม ก่อแดงอีกครับผม ป๊าดพี่น้อง ดอกงามๆ ใหญ่ๆ เลยครับ ขายาวๆ ครับ ออนซอนหลายครับ อีกดอกครับ อู้ย หมุนอยู่ในขอนพี่น้อง ดอกใหญ่ๆ งามคือเก่าครับผม เบิ่งพี่น้อง แดงใจวายเลยครับ อีกดอกครับผม ก่อแดงครับผม ดอกงามๆ คือเก่าครับ พี่น้อง ดอกหนึ่งครับผม มีดอกหนึ่งครับ แต่พี่ตองครับผม อู้ พี่น้อง ดอกน้อยๆ ตะเอ าะ สองดอกครับ อีกดอกครับ นี่พี่น้อง ดอกงามๆ คือเก่าครับ เบิ่งพี่น้อง อุ้ย สวยหลายครับ อุ้ย ดอกนี้พ่อบอมเตะเหยียบพี่น้อง โอ้ หักเลยครับ ดอกน้อยๆ บ่เห็นพี่น้อง ดอกจังซี่พ่อบอมเตะเห็นไวคักครับผม อันดอกใหญ่แดงๆ จังซี่ครับ เบิ่งพี่น้อง อุ้ย ดอกจังซี่เห็นดีครับผม สวยๆ ครับ อีกดอกครับผม นี่ครับผม ที่อยู่ในใบไม้ครับ เปิดออกเหลืองไอ้หอย บ่แม่นแดงพี่น้อง ดอกเพิ่นบ่ทันใหญ่ครับ แต่ก็งามอยู่ครับ ดอกครับผม กอเหลืองครับ แมงกินไปเคิ่งหนึ่งพี่น้อง แต่ก็ยังสวยอยู่ครับ ปาดพี่น้อง สองดอกนี่คือแดงแต่ครับผม อ้ายน้องครับผม อยู่นำกัน แต่ว่ามีแต่ดอกงามๆ ครับ เบิ่งพี่น้อง ซ้อนหลายครับผม ดอกนี้เป็นจังได๋น้อ เอาได้บ่น้อ อุ้ย <laughs> ลี้กินอยู่ทางลุ่มเสยเลยพี่น้อง อุ้ย นอนหลับซ้ำ เอา ปิ้งป่นครับผม อีกแล้วครับผม กอแดงคือเก่าครับ อุ้ย มาสวยๆ พี่น้อง ว่าแต่สิบ่ทัน พี่น้องเพิ่นหน้าหลายครับผม คิดว่าสิบ่ได้พ้อดอกครับ มาครับ มันๆ อยู่ครับผม พ้อไปเรื่อยๆ อยู่ครับ อีกดอกแล้วครับ สองดอกงามๆ ครับ ส้มหรือเหลืองเนาะพี่น้อง อ้าว ส้มก็มาอีกแล้วครับผม ส้มครับ แดงครับ เหลืองก็มาแล้วครับ ครบครับผม สามสีครับ พี่น้อง แดง ส้มกับเหลืองครับผม สามสีคือเก่าครับผม มันๆ คือเก่าครับ ขาลายอีกพี่น้อง ปาดพี่น้อง เห็ดกอครับผม อู้ ลี้อยู่ในปลายไม้พี่น้อง พอผมเตะส่องเข้าไปเห็นครับ บานเบิดพี่น้อง อุ้ย บานเลยครับผม อุ้ย สองดอกครับ โอ้ยพี่น้อง สองดอก แต่ว่าเพิ่นบานครับ พี่น้องเพิ่นมาก็บ่เห็นครับ มันลี้ดีครับผม โอ้ย เพิ่นลี้อยู่ใน ปลายไม้หักครับผม เฒ่าครับผม เอาได้บ่น้อ อ้าว ฮะ พอปิ้งป่นได้อยู่ครับผม เบิ่งดอกนี่เบิ่ง พ่อบอมเต๊ะก็มาซุมื้อซุมื้อพี่น้อง ก็บ่เห็น สองดอกครับผม <laughs> เอา ให้ปิ้งป่นครับ เลยครับผม ขา ดอกหลุดครับผม หลังแหล่ครับผม อีกดอกครับ ขา ฝนตกห่ำเพิ่น สองดอกงามๆครับ หลังแหล่หรือว่าหน้าแหล่ครับผม มันแข็งครับผม ตามหาเห็ดกอกะบ่ค่อยมีครับ มาฮอดฮ่มเห็ดหลังแหล่ครับผม เก็บเห็ดหลังแหล่แล้วครับบาดนี้ หลังแหล่หลังเขียวครับ หลังแหล่ก็เริ่มสิเบิดแล้วพี่น้อง เริ่มสิวายไปแน่แล้วครับผม เริ่มสิห่างละ หาก็ยากแน่แล้วครับ งามๆอยู่ครับ มื้ออื่นนี่ ย่านหายากอยู่พี่น้อง เห็ดหลังแหล่ก็ได้ครับผม วางสองสามมื้อนี่จนได้หาบพี่น้อง พี่น้องเพิ่นมาเก็บก็จนได้หาบครับ มาสองตาก็เต็มสองตาครับผม แต่มื้อนี้ตาเดียวก็บ่เต็มดอกครับ คือ <laughs> จังไดก็ไปลุ้นกับพ่อบอมเต๊ะไปเรื่อยๆเด้อครับผม ว่าสิเต็มตาบ่มื้อนี้ ฟ้าก็ครึ้มตลอดพี่น้อง มื้อนี้ย่านตกอีกอยู่ฝนพี่น้อง ฟ้าครึ้มฟ้ามัวตลอดครับ ดอกนี้งามๆครับ แมงกินไปครึ่งหนึ่งพี่น้อง ดอกนี้คือดอกใหญ่สิเนาะพี่น้อง แต่ว่ายังแข็งดีอยู่ครับ บ่ทันเฒ่าครับผม แต่ว่าบานใหญ่คักครับ ดอกยังงามอยู่ครับ เหลือก็เหลือหม่องละดอกพี่น้อง ออกบ่เป็นหมู่คือเก่า หม่องละดอกครับผม สองดอกครับผม อยู่นำกัน อีกดอกครับ เต็มกำแล้วครับผม กำมันหมานสิเต็มตาแล้วพี่น้อง ใกล้สิเต็มแล้วครับผม ลุ้นกันต่อครับผม สองดอกครับ สองดอกงามๆครับ อู้ ปานใดจังสีเบิดพี่น้อง อีกมุมหนึ่งครับผม หมู่หนึ่งสามดอกครับ หมู่สามครับผม หมู่สามสวยๆครับ เก็บไปเก็บมาก็สิเต็มตาแล้วพี่น้อง เต็มตาแล้วครับผม เอาตามาตาเดียวครับผม สองตาพายากพี่น้อง ก็เอามาตาเดียวครับผม ก็เต็มแล้วครับผม อีกดอกครับ บ่ได้เก็บให้พี่ให้น้องเบิ่งเบิดสุดดอกเด้อครับผม เห็ดนางแหล่ครับ ก่อแดงอีกครับผม ดอกแดงงามๆครับ แดงด่างครับ อุ้ย ดอกว่าแม่นดอกเห็ดกอครับผม มันไม่เห็ดแดงกอพี่น้อง ขาใหญ่ๆอวบๆครับ ละโงกพี่น้อง โงกบานดอกเดียวครับผม อู้ พี่น้องตูมนี่ อุ้ย ขาครับผม ดอกงามๆครับ อีกยุ้มหนึ่งครับผม หมู่นี่สี่ดอกครับผม สวยๆ ครับ นี่พี่น้อง ตาที่สองครับ พ่อบอมเต๊ะครับผม ตานี้พายบ่เกะกะครับผม โอ้ นี่อีกจูมหนึ่งครับผม ดอกนี้ก็ดอกงามๆ ครับ อุ้ย ขาพี่น้อง งามๆ คือเก่าครับ เอาพี่น้อง ย่างไปย่างมาก็มาพ้อเห็ดปวกไฟครับผม เห็ดปวกไฟดอกงามๆ อยู่ครับ จีมครับ เออ ขาพี่น้อง เห็ดปวกฟานครับ ครับผม อีกสองดอกครับ อุ้ย ขาพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง ขาใหญ่แฮงครับ โพนเพิ่นงามบ่พี่น้อง ขายังใหญ่เลยครับผม อุ้ย สวยๆ เลยครับผม ดอกนี้กำลังแทงครับผม เอ้ย ขนาดเห็นแต่ดอกพี่น้อง เบิ่งขาครับ สามดอกนี่แฮงงามพี่น้อง อุ้ย อุ้ย ขาพี่น้อง แทงลงยังบ่ทันสุดอยู่ครับผม เลิกแฮงครับผม อ้าว อุ้ย ดอกนี้บ่เห็นพ่อเนาะ อุ้ย พ่อบอมเต๊ะบ่เห็น มันดอกน้อยแล้วครับ ฮากไม้หลายครับ อู้ แตกเลยพี่น้อง อุ้ย ขา สุดยอดขาครับผม ดอกนี้เบิ่งพี่น้อง อุ้ย ขา เห็นแต่ดอกพี่น้อง ดอกใหญ่ๆ เป็นจังไดพี่น้อง เบิ่งขาเพิ่นครับ เอ้ย อ้าว อุ้ย เบิ่งพี่น้องขา สมายาวคักครับแถมผม สวยๆ ครับผม ปวกฟานครับ อีกสองดอกครับ ขาฮากไม้อีกแล้วพี่น้อง เออ ขาดคือเก่าครับ ฮากไม้ครับผม เอา สองดอกงามๆ คือเก่าครับ นี่ครับพี่น้อง เห็ดปวกไฟหรือว่าเห็ดปวกฟานครับ ขาใหญ่ๆ อวบๆ ครับผม แกงหวานๆ ครับ ผึ้งไข่ครับ ก่อแดงอีกดอกครับ ดอกแดงๆ งามๆ ครับผม หลังแหล่ครับผม ดอกกำลังงามๆ ครับ สามดอกครับ เอาครับผม ตอนนี้ก็สิได้พาพี่พาน้องกลับบ้านแล้วครับ ตอนนี้ก็สวยแล้วครับผม 5 โมงแล้วครับ ครับ ก็ไปลุ้นไปสรุปกับพ่อบอมเต้เบิ่งครับ ว่ายอดได้ยอดหมานสิหลายปานใดมื้อนี้ครับผม นี่ครับผม ยอดได้ยอดหมานของพ่อบอมเต้ครับผม นี่ก็สิเป็นเห็ดรังแหล่ครับผม หรือว่าเห็ดหน้าแหล่ครับ เอาตาเดียวครับผมมื้อนี้ แต่ว่าเต็มตานี่ก็เก็บใส่ถุงพี่น้อง มื้อนี้ก็หมานเห็ดปวกนำเด้อพี่น้องพุ้น เห็ดปวกไฟหรือปวกฟานดอกงามๆ เห็ดกอก็ดอกแดงๆ ครับผม เต็มกะตาครับผม นี่ก็เป็นเห็ดกอเห็ดปวกล่ะครับ กับเห็ดรังแหล่จูมทั้งใต้ครับผม ส่วนตัวนี้ก็รังแหล่ทั้งจูมทั้งบานล่ะครับผม เก็บใส่กันครับผม เหลือกะตาครับผม แต่ว่าเก็บใส่ถุงครับ เอามาสองกะตาพายยากพี่น้อง เลยพายมาตาเดียว เอาถุงมานำครับ ก็มันหมานอยู่ครับมื้อนี้ ถือว่าหมานสุดๆ ครับ โดยเฉพาะเห็ดปวกครับผม ไปพ้อเอาโพนหน่อยหนึ่งครับ อุ้ย ขาพี่น้อง อ่อนซ้อนหลาย หมานอยู่ครับผม ครับ จังไดผมก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ลุงป้าน้าอาเบิดสุผู้สุคนแล้วครับผม ที่เข้ามารับชมช่องบอมเต๊ะบ้านทุ่งครับ ครับ ก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตาม ทุกกำลังแรงใจละครับผม ครับ ก็ขอฝากไว้อีกคลิปหนึ่งครับ ฝากพ่อแม่พี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งนำเด้อพี่น้อง เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม หมานอยู่ครับ หมานๆ ครับผม